สวัสดีครับ เพื่อนๆนักแบดทุกคนนะครับ ช่วงนี้เนี่ยไม่ได้ไปไหนก็คลิปก็อาจจะออกบ่อยๆนะครับ เป็นช่วงที่รัฐบาลเนี่ยให้เราอยู่กับเหย้าเฝ้ากับเรือน ก็ไม่ค่อยได้ไปไหนนะครับ ไม่ได้ไปตีแบด ไม่ได้ไปกินกาแฟร้านเฮียโน ไม่นั่งไม่ได้ไปนั่งกับนั่งเล่นหุ้นกับทนายพิเชษนะครับ ดูแกเล่นหุ้นผมไม่ได้เล่นหรอก ก็ไม่ได้ไม่ได้กลับบ้าน ปกติเนี่ยทุกอาทิตย์เนี่ยจะกลับบ้านแม่แตงนะครับ ก็ไม่ได้กลับ เพราะว่ากังวลว่าเราอะจะมีเชื้อไหม ถ้าเรามีเชื้อแต่เราแข็งแรง เราไม่ป่วย แต่เราสามารถที่จะแพร่เชื้อให้กับคนที่เราไปไปหาได้ ที่บ้านแม่แตงเนี่ยก็จะมีพี่ มีแม่ มีพ่อ แล้วก็มี มีเรียกว่าอุ้ยเนาะ อายุเก้าสิบกว่าละ พ่อก็เจ็ดสิบกว่า แม่ก็หกสิบกว่าเยอะๆ พี่ก็ไม่ค่อยสบาย ก็เลยแบบโทรคุยกันเอา ไม่ได้กลับบ้าน ก็คิดถึงนะครับ แต่ก็ด้วยความเป็นห่วงเนี่ยว่าเราจะเป็นตัวกระจายโรคหรือเปล่าเนี่ย ก็รัฐบาลก็ขอความร่วมมือมา แล้วก็ให้ความร่วมมือ มติหมู่บอกให้เดินทางน้อยที่สุด อยู่บ้านให้มากที่สุด ติดต่อกับคนให้น้อยที่สุด ผมก็อยู่บ้าน นั่งเล่นคอมไป อ่านหนังสือไป ทำงานเล็กๆน้อยๆไป วันนี้เราจะมามาพูดคุยกันว่าเชื้อโควิดของเราเนี่ย ไวรัสโควิดที่เรากลัวกันแล้วเป็นกันทั่วทั่วโลกเนี่ย มัน มันเป็นยังไงนะครับ ผมได้อ่านบทความของท่านอาจารย์ศาสตราจารย์นายแพทย์ยง ภู่เจริญ หัวหน้าศูนย์เชี่ยวชาญทางด้านไวรัสวิทยาคลินิก คณะแพทยศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ท่านนายแพทย์ยงเนี่ย ท่านก็ได้อธิบายไว้นะครับว่าไวรัสโควิดเนี่ย มันติดกันยังไง เดินสวนกัน ธรรมดาเนี่ยเดินสวนกันน่ะจะติดไหมนะครับ จับของ จับของยื่นส่งให้กันเนี่ย มันติดไหม ต้องใส่หน้ากากอนามัยตลอดเวลาเลยไหม ซึ่งวันเนี้ยผมอยู่คนเดียวอยู่ในบ้านเนี่ย ผมว่าผมปลอดภัยที่สุดละ เราก็ไม่จำเป็นต้องใส่หน้ากากอนามัย เหตุผลยังไง เดี๋ยวเราค่อยว่ากันอีกทีนึง ปัจจุบันเนี่ยมีวัคซีนหรือยัง มีข่าวว่าประเทศจีน อเมริกาอย่างเงี้ย มีวัคซีนออกมาเนี่ย วัคซีนมันต้องใช้เวลาในการทำเนี่ยไม่ต่ำกว่า สิบสอง เดือน ถึง สิบแปด เดือน มีข่าวว่าประเทศสหรัฐอเมริกาเนี่ยทำวัคซีนออกมาแล้วเนี่ย มันเป็นวัคซีนที่ ที่ขี้โม้หรือเปล่า หรือว่าเป็นวัคซีนที่ ทำมาก่อนหน้านั้นหรือเปล่าเพราะมีข่าว มีข่าว มีข้อมูลออกมาว่าไวรัสโควิด สิบเก้า เนี่ย มันเคยมีคนติด เป็นเด็กชายชาวอเมริกันเนี่ยเมื่อปีที่แล้วประมาณหนึ่งปีที่แล้วแล้วเนี่ย ดังนั้นเนี่ยถ้าข้อมูลนี้เป็นจริงนะครับแสดงว่าไวรัส ไม่ได้เกิดที่อู่ฮั่นแต่มีคนเอาไปไว้ที่อู่ฮั่น ประเด็นต่อมาเนี่ย ผู้สูงอายุเนี่ยติดเชื้อเนี่ย ติดได้มากกว่าคนทั่วไปหรือไม่ ซึ่งประเด็นนี้เนี่ย ทุกคนเนี่ย สามารถติดไวรัสได้เท่าเทียมกันหมดไม่ว่าอายุเท่าไหร่แต่ ความร้ายแรงของโรค มันจะมากน้อยไม่เท่ากัน ผู้ติดเชื้อ ไวรัสเนี่ย จะแพร่เชื้อได้ทันทีเลยไหมหรือว่าต้องรอฟักตัวแสดงอาการก่อนช่วงแพร่แพร่เชื้อเนี่ย ต้องใช้เวลาเท่าไหร่ นับจากที่เราเนี่ยได้รับเชื้อเข้าไปเราจะเป็นคนแพร่เชื้อได้ คนเป็น ติดไวรัสแล้วเนี่ยรักษาหายแล้วกลับมาติดได้หรือไม่มีการติดจากคนสู่สัตว์หรือไม่ แล้วสภาพอากาศ ประเทศไทยเนี่ย เชื้อเนี่ยสามารถทนได้นานแค่ไหนเพราะว่ามีข่าวมีข้อมูลออกมาว่าเชื้อเนี่ย ไม่ชอบร้อน ซึ่งก็โชคดีนะครับที่ประเทศไทยเราเนี่ยเข้าสู่ฤดูร้อนละตอนนี้อุณหภูมิข้างนอกห้องของผมเนี่ย สามสิบหกองศา ไม่ได้เปิดแอร์นะครับข้างนอกห้องสามสิบหกองศาแต่ข้างข้างในเนี่ยสามสิบองศา ห้องที่ผมพักอาศัยอยู่เนี่ยที่ทำงานอยู่อยู่ชั้นล่างอยู่ชั้นล่างสุดมันจะเก็บอุณหภูมิจะรักษาอุณหภูมิไว้นะครับ จะต่างจากข้างนอกเนี่ยประมาณหกองศาถึงเจ็ดองศาข้างนอกจากข้างในอุณหภูมิจะต่างกัน เมื่อวานเนี่ยอุณหภูมิข้างนอกเนี่ยข้างนอกสามสิบเจ็ดองศาข้างในเนี่ยก็ประมาณสามสิบเอ็ดองศา เปิดพัดลม อุณหภูมิจะลดลงไปรอบตัวเราอีกสององศาถ้าสามสิบเราเปิดพัดลมมันก็ยี่สิบเจ็ดองศารอบตัวเรามันก็พออยู่ได้ก็ช่วยประหยัดได้บ้าง เดี๋ยวเราต้องแพ็คอากาศไว้นะครับห้ามเปิดประตูบ่อยๆอุณหภูมิข้างนอกจะ เข้ามา เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆเนี่ย ไปดูคลิปคลิปหนึ่งของ ท่านศาสตราจารย์นายแพทย์ยงผู้ ผู้วรวรรณ ที่ท่านได้พูดไว้เกี่ยวกับประเด็นที่ผมพูดมาข้างหน้า ก่อนหน้านี้ทั้งหมดเนี่ย เพื่อที่จะให้เราอ่ะเพื่อนๆทุกคนเนี่ย จะได้ ใช้ชีวิตได้ถูก ได้ถูกวิธีป้องกันตัวได้ถูกวิธี เราจะไม่ฟังคำแถลงของ นักการเมือง ของคนที่ไม่มีความรู้โดยตรงเนี่ยเราก็จะฟังจากนายแพทย์แล้วก็กระทรวงสาธารณสุขที่ให้แพทย์เนี่ยท่านแถลงข่าวทุกวันเนี่ยยอดติดเชื้อเท่าไหร่อย่างเงี้ย ผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นทุกวันอยู่แล้วถ้าเรายังประมาท ถ้าเรายังดื่มเรายังไปพบเพื่อนสังสรรค์ เรายังใช้ชีวิตปกติมันก็ไม่มีทางแล้วที่ โรคระบาดเนี่ย กราฟมันอ่ะจะดิ่งลงได้ผมว่ามันก็จะขึ้นไปเรื่อยๆ ในซอยบ้านผมเนี่ยผมก็ผ่านไปผ่านมาทุกวันมันก็นั่งตั้งวงกันกินเหล้ากัน เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่เราก็ไปบังคับเขาไม่ได้แล้วเราต้องเริ่มจากที่ตัวเรา เราไม่ต้องไป ทำไมว่าคนนั้นไม่ทำคนนี้ก็ไม่ทำ เราก็ไม่ต้องไปตำหนิเขา เราทำก็พอละ ครับเดี๋ยวไปดูคลิปกันครับคลิปของท่านศาสตราจารย์นายแพทย์ยง
โควิด สิบเก้า สามารถติดต่อทุกคนมีสิทธิ์ที่จะติดโรคได้เท่ากัน ศาสตราจารย์นายแพทย์ยง ภู่วรวรรณ หัวหน้าศูนย์เชี่ยวชาญเฉพาะทางด้านไวรัสวิทยาคลินิก คณะแพทยศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และก็เป็นราชบัณฑิต การเดินสวนกันไปมาเนี่ยนะครับ ไม่ติดโรค เพราะว่าจริงๆแล้วโรคนี้เนี่ยมันติดทางฝอยละออง ถ้าไม่ได้มีการไอจามออกมา โอกาสที่จะติดเนี่ยน้อยมากครับ โดยทั่วไปการพูดคุยกัน ถ้าอยู่ในรัศมีหนึ่งเมตร แล้วคนพูดนั้นพูดเสียงดัง โอกาสที่ฝอยละอองจะมาถึงมีความเป็นไปได้ เพราะฉะนั้นเราจึงกำหนดระยะห่างไว้ว่าถ้าเป็นไปได้นะครับ เราอยากให้มีระยะห่างอย่างน้อย หก ฟุต หรือ สอง เมตร ในช่วงที่มีการระบาดของโรคครับ เราจะเห็นได้อันนึงว่าในขณะนี้ประเทศจีน แม้กระทั่งการยืนเข้าคิว เขายังมีการกำหนดระยะห่างเพื่อลดการแพร่กระจายของโรคครับ การจับต้องสิ่งของโดยทั่วไปสิ่งของที่ส่งมาจะไม่ติดโรค อย่างไรก็ตามนะ ถ้ามีความเป็นไปได้ ขอให้ทุกคนหมั่นล้างมือก่อนที่จะจับต้องใบหน้า ไม่ว่าจะสัมผัสที่ตา จมูกหรือปาก โดยปกติแล้วเนี่ยหน้ากากอนามัยเนี่ยนะครับเราจะใส่ไว้ในการให้กับคนป่วยเนี่ยป้องกันการแพร่กระจายของโรคในกรณีที่คนปกติถ้าไปในที่ชุมชนหรือมีคนหมู่มากอย่างรถไฟฟ้าขึ้นรถเมล์หรือไปงานที่มีคนเยอะๆการใส่หน้ากากอนามัยป้องกันก็มีเหตุผล ในปัจจุบันนี้นะครับเรารู้ว่าโรคนี้ระบาดมากในประเทศจีนก็ได้มีการศึกษาวิจัยโดยเฉพาะการใช้ยาในการรักษาขณะนี้เริ่มมีข้อมูลออกมาแล้วว่าจะมียาที่ใช้ต้านไวรัสหรือลดการติดเชื้อของไวรัสได้ครับส่วนเรื่องของวัคซีนที่ใช้ในการป้องกันเมื่อเกิดโรคระบาดนักวิทยาศาสตร์ทั่วโลกก็ร่วมมือกันในการที่จะพัฒนาวัคซีนแต่การพัฒนาวัคซีนอาจจะต้องใช้เวลามากกว่าการที่จะหายามารักษาเพราะฉะนั้นขอให้อดใจรอไว้นิดนึงครับ โควิด สิบเก้า สามารถติดต่อทุกคนมีสิทธิ์ที่จะติดโรคได้เท่ากันในทุกอายุเพราะว่าเป็นโรคอุบัติใหม่คนเราทุกคนจะยังไม่มีภูมิต้านทานต่อโรคนี้จึงมีโอกาสติดได้เท่ากันไม่ว่าจะร่างกายแข็งแรงไม่ว่าจะเป็นเด็กเล็กหรือผู้ใหญ่การติดโรคมีโอกาสติดได้เท่ากันแต่ความรุนแรงของโรคอาจจะแตกต่างกันคนที่มีร่างกายแข็งแรงดีหรือในอายุน้อยความรุนแรงของโรคเนี่ยก็จะน้อยกว่าผู้ที่มีอายุมากหรือมีโรคประจำตัวร่วมด้วยครับ จากข้อมูลในการศึกษาในปัจจุบันนี้ที่มีมาแล้วเป็นจำนวนมากโรคโควิด สิบเก้า มีระยะฟักตัวของโรคตั้งแต่หนึ่งวันจนถึงสิบสี่วันโดยมาตรฐานทั่วไปแล้วเนี่ยเราจะให้ผู้ที่เป็นกลุ่มเสี่ยงเก็บตัวอยู่ที่บ้านเป็นระยะเวลา สิบสี่ วันครับในขณะนี้มีเริ่มมีข้อมูลออกมาเนี่ยนะครับว่าผู้ป่วยในระยะฟักตัวระยะท้ายๆอาจจะติดโรคไปยังผู้อื่นได้แต่ยังไงก็ตามถ้าผู้ป่วยที่ไม่มีอาการโอกาสที่จะไอจามหรือมีฝอยละอองออกมาเนี่ยโอกาสเกิดขึ้นได้น้อยกว่าผู้ที่มีอาการครับดังนั้นถ้าคนที่ไม่มีไอหรือจามโอกาสที่จะแพร่กระจายของโรคไปสู่ผู้อื่นก็น้อยนะครับอย่างไรก็ตามในกลุ่มเสี่ยงที่มาจากแหล่งระบาดของโรคเราก็อยากจะให้เก็บตัวไว้อยู่ที่บ้านปฏิบัติตัวเนี่ยอย่างเคร่งครัดในการใส่หน้ากากอนามัยเพื่อป้องกันการแพร่กระจายของโรคในกรณีที่เป็นโรคและควรกำหนดระยะห่างของบุคคลระยะห่างกับคนในบ้านไม่ไปคลุกคลีหรือไม่ไปสัมผัสหลีกเลี่ยงการใช้ของร่วมกันครับ โอกาสโรคนี้จะเป็นซ้ำอีกเนี่ยนะครับในทางปัจจุบันข้อมูลที่เราเห็นส่วนใหญ่เนี่ยเพิ่งมีการติดตามได้ประมาณ สองถึงสาม เดือน แต่โดยหลักการทางไวรัสวิทยาแล้วในโคโรนาไวรัสการเป็นแล้วควรจะมีภูมิต้านทานที่ใช้ในการป้องกันไม่ให้โรคนี้กลับมาเป็นใหม่ได้ ต้องมีการศึกษาในระยะต่อไปว่าตัวไวรัสจะมีการเปลี่ยนแปลงพันธุกรรม ผมขอยกตัวอย่างไข้หวัดใหญ่ ไข้หวัดใหญ่เนี่ยตัวไวรัสเองเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงพันธุกรรม เราจึงเห็นว่าไข้หวัดใหญ่เนี่ยสามารถที่จะเป็นแล้วเป็นอีกได้ เนื่องจากสายพันธุ์ของไข้หวัดใหญ่มีการเปลี่ยนแปลงอยู่ทุกปีครับ แต่สำหรับโควิด สิบเก้า ขณะนี้เนี่ยนะครับเรายังไม่เห็นพฤติกรรมของไวรัสนี้เป็นแบบไข้หวัดใหญ่ครับ สัตว์เลี้ยงนะครับที่เราเลี้ยงกันอยู่เนี่ยนะครับในปัจจุบันยังไม่มีหลักฐานว่าสัตว์เลี้ยงติดโรคโควิด สิบเก้า หรือเป็นพาหะโรคหรือเป็นตัวแพร่กระจายโรคถึงแม้ว่าจะมีรายงานพบเชื้อในสุนัขที่ฮ่องกงแต่ก็เป็นการพบตัวเดียวการพบนั้นปริมาณไวรัสค่อนข้างต่ำแล้วก็ยังต้องหาหลักฐานต่อไปว่าสุนัขตัวนั้นติดเชื้อหรือเป็นการปนเปื้อนของเชื้อไวรัสเข้าสู่สุนัข อากาศที่ร้อนโดยทั่วไปแล้วเนี่ยไวรัสเนี่ยจะทนความร้อนได้ไม่ดีหรือพูดง่ายๆก็คือว่าจะตายง่ายโดยสภาวะอากาศร้อนมากกว่าอากาศที่เป็นชื้นหรือเย็นก็เป็นที่โชคดีของเราอันหนึ่งเพราะว่าโรคติดต่อทางเดินหายใจในบ้านเราจะพบน้อยในฤดูร้อนแล้วก็จะไปเริ่มพบมากในฤดูฝนตั้งแต่เดือนมิถุนายนเป็นต้นไป มีสื่อโซเชียลมีเดียเนี่ยออกมาค่อนข้างมากในการอ่านสื่อทุกวันทุกวันมันจะเหมือนกับเราอยู่ในสถานการณ์ของโรคระบาดที่น่ากลัวแล้วบางครั้งเนี่ยก็จะทำให้จิตใจของเราเนี่ยมีความวิตกกังวลนอนไม่หลับมีความตื่นตัวอยู่ตลอดเวลาในกรณีพวกนี้เนี่ยนะครับก็อาจจะมีความกระทบทางจิตใจเพราะฉะนั้นการเสพสื่อทั้งหลายแหล่เนี่ยจะต้องมีสติแล้วก็จะต้องแยกให้ได้ว่าสิ่งไหนเนี่ยนะครับเป็นความรู้สิ่งไหนเนี่ยเป็นความเห็นเราอยากให้รู้ว่าความรู้นั้นอันนั้นเนี่ยเพื่อเอามาใช้ในทางปฏิบัติในชีวิตประจำวันในขณะนี้ครับ